โทเทมช่วยเยอะมากแบบไม่ตายเลือดหมด
ใช่โทเทมมันเป็นสิ่ง
ได้
เป็น
ที่ดี
ตอนแรก
โทเทมโทเทม
ไงก่อนเข้าบ้าน
โทเทมอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีมาก
บอกว่า เข้าไปอ่ะจะคุยกับใครดี
เริ่มมาค้ามาอันนั้นอ่ะยังไม่มี
ตื่นสักคน
มาดิ
แล้วเป็นไง
โอ้โห
หยุดปะเขาหยุดบ้างปะ
นี้คุณ
ยิงตูน
นะ เออ
เออกันเปิดไปตรงนี้
มาเต้นก็มาเลย
ไม่
เล่น
เยี่ย
มาดิ
ใช่
บ่อย
ให้มันปลาอะไรขึ้นข้างบนฟ้า
ดูนี่นี่ไง
กันมีบ้างเพราะว่ามีอยู่วัน
ของเกิดมันต้องใช้อะไรใช้แค่นี้พอ
มันก็ไปเรื่อยเลย
มันลงมาเลยอ่ะ
แต่ตอนที่เขา
ไม่ไหว
ตอนที่เขาเออ
งานยังไม่เสร็จยังไปไม่ได้
เขาไม่มีไรแลบกันเนี่ยหลับอยู่ตอน
ไม่ไหวใช่
กันรู้รู้สึกเหนื่อยตอนวันที่เท่าไหร่กัน
อืม โอ้ย
วันที่สาม
หนูเกิดหนูจะเกิดตรงไหนเนี่ย
สองสอง สอง
หาบ้านก็เจอแล้วปราสาทเลย
หนูมาไม่ไม่มีประโยชน์ไร้ประโยชน์อ่ะ ไหนอ่ะ
ตัวเล็กที่มีได้
รู้ป่ะ
มันเข้ากำแพงได้ด้วย
แล้วเวลาไอ้กันอยู่ในกองอะตอนตอนถ่าย น้องเขาอยู่ทั้งวัน
ตีแล้ว
พี่หยอง
ตามพี่ว่าเอเอ็ม
เฮ้ยใครใช้
หนูช่วยด้วย
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งช่วยอะไร
ถามไม่กวางเนี่ย
จะตายแล้ว
พลังที่มีอยู่ในมือแล้วนะ
ดูแล
ไอ้บ้ามันตีกัน
ดูแลดีแบบถามตลอด นะ ตอนกันยังไม่นอนเอิร์ธก็
เวลาคนใช้อยู่
ลากเพื่อน
ประชาใส่หรอ
ทำอะไรกันเหรอ
บ้า
ทำอะไรกันเหรอ
ใช่
นี่ไง
บอกหน่อย
ไม่ต้องโกรธ
อ้า
จะตีตายก็ซอมบี้
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมรอบนี้หนูเกิด
จริงใจจริงใจแหละเออจริงใจกับกูมากเลย
อย่า ใช้ มีครับ
ช่วยด้วย
ไม่กัน
แต่ก็รอดเนี่ย
กันชอบชวนเล่นอะไรปกติ
เรา
แกชอบชวนแบบว่าอ่ะเล่นปลาเป็ดปลา
เราที่เหลือ
ไม่ มันมีซอมบี้ตัวนึงใส่เกราะเหล็ก
ก็แอ ดีดีนี่แล้วก็มีใครแบบ
เกราะทองอ่ะ
เราชอบอ่านกัน
เออตาย
แต่
บ๊ายบาย
เออที่แบบว่า ปลาเป็ดปลาไต
ตายหมด
อุ้ยลงมา
ภาษาอังกฤษของเขาอีกที
ตายที่
หรอ
ไอ้บ้าตกใจ
อะไรมันลุกเล่นปะ
แบบเล่นเกมอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันดอกนิ้วเหรอ
อะไรครับ
ไม่รู้
มีมีมีตัวอะไรด้วย
ดูแล
ดำดำ
ซอมบี้แม่ง
สเลนเดอร์แมนเอ้ยเอนเดอร์แมน
พี่หยองซอมบี้แม่งเนี่ยมันดอกนี้
ตอบ
เออมันเกินไปเนอะแบบ
ไอ้บ้ามันดอกแบบนี้ได้ไง
บอล อ๋อ
กูตาย
บอล
อู้
เออ
อู้พี่หยองหนูได้
ไม่ใช่เกมนะแค่มันไม่ใช่เกมอะ
แต่ว่า ตอน
เฮ้ยเอนเดอร์เอนเดอร์แมนไม่มองอ่ะ
ตอนที่ได้แต่ แต่ว่าตอนถ้าได้เห็น จะ
เดี๋ยวแค่เริ่มมาหนูก็จะเก่งแล้วดูสิ
นี่หรอไม่เลย
ดูดิ เพิ่งไปฆ่ามาได้เอง ที่ที่แรกอ่ะ
อ่ะเขาแบบฝรั่ง
หนู นั่งคิดอยู่ว่าจะฆ่าตัวนี้ไง
ก็ตอนที่แกเป็นหมาป่า
เคลียร์แล้วบ้าน
เป็นหมาป่าจะได้จะจัดการคนแรกแต่ไม่รู้ว่ามันจะ
ยังไม่เคลียร์ ที่จะฆ่าหนึ่งตัวก็จะไปฆ่าตัวแล้ว
ไม่เชื่อกันขนาดนั้นออกเป็นแน่
แล้วก็ย้ายของมาอยู่
ความรู้สึก
ใช่เพราะมี
ดูเป็นหมาป่า
แล้วมันจะช่วย โอ้
นี่กองของ
ตกใจหมดเลย
ส่งของเต็มไปหมด
ไม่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  ไม่ มันมาแล้ว
ออกข้างนอกเช้าแล้วเหรอ
ใช่แต่มันยังมีตัวไอ้ตัวนี้อยู่
สาร
เข้ามาในบ้านนี้เช้าเลย
ไหนเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธอวยพรอวยพร
เข้ามาตั้งแต่เช้า
ตาย
อวยพรเบบี
จนมืดแล้วก็เช้าอีกที
มันมีหาเลย
สี่ปีวันนี้ครบรอบสี่ปี
โอ้มันมีแผ่นเสียง มันมีซ่อนอยู่ข้างบน sky รู้มันซ่อนอยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
อะไรวะ โอ้สองเดียว
คิปเปอร์มันเห็น
แผ่นเสียง
ขอให้มาตรการ
ดี
อืมไอคิปเปอร์ ไม่นะกูตายทีเดียวกูเข้าเลยอ่ะ
ขอให้ปาก
กูเกลียดสิ่งนี้อ่ะ
เออ
กูช่างมันแล้วคือเกาะ
นี่ไงเคลียร์แล้ว บ้านหลังนี้เป็นของเรา
นี่ไง เจอแล้ว
เออ ว้าวนี่มีทางเข้า
เนี่ยหนูเจอแล้ว เจอแล้วบ้าง
ขี่จริงดิ
ก็ติด จริงด้วย
พี่จะพี่จะเอาของที่มีเก็บนะเองไม่ต้องเสกอะไรออกมานะ
แต่ว่า โอ้ยถ้าตีลังกา
พี่จะเปลี่ยนแล้วพี่จะเก็บของโกงๆไว้
ว่าขนาดมอไซค์ก็ยังคว่ำ
แล้วที่ของที่พี่มี
นี่ไง
เออน่ารัก
ของที่มีคือจำได้ว่ามี
สองล้อหมายถึงว่า
โอ้พี่พี่หยงดูดูแบบนี้ดิใหญ่มาก
รองเท้าเหล็ก แล้วก็หมวก หนังธรรมดา
ม่อนแบบ
ดูสิ
อืม
ทุกคนเขาจะมีการยืนก็คือที่จริงเราต้อง
ดูในจอหนู โคตร
อืม
ยืนจุดศูนย์กลางตรงกลางที่ใช้สอง
ใหญ่
เอาละพวกนี้เราก็ปิดหมวก
ขาแต่การใช้ขาชนเนี่ย
พวกคุณเล่นด้วย
มานานละ
ถ้าใช้สองขาถูกต้อง
กัน
หมวกธรรมดาตัวที่มีของแค่
เอียง
เป็นไงเลิศมาก
นั้นแหละ
ทำไมตัวพี่หยงมันเป็นแบบ
น้องเขาเลยต้องไปขี่เอง
ตัวเองก็เป็นแบบนั้น
ใช่เหรอ
มันเป็นไอดีเดียวกันใช่ไหม
แล้วแล้วตอนตอน
เนี่ยพวกคุณเล่นด้วยกัน
ไอตีหนู
ความปุ๊บน้องเขา
เดี๋ยวไปย้ายของ
เลิกเลยจากเลิกคันใหญ่เลยเขาแบบเป็น
มันอยู่เลย
มาจากทางไหนอยู่เนี่ย เก็บของนู่นน่ะ
ไม่มีใครดีเขาบอกว่าของเครื่องที่สาม
รัวก็พอเห็นพอพอเห็นว่ามันมีความปั๊บ
คีเปอร์
เราเห็น
ไอคิปเปอร์
ไป
อ๋อ
แล้วก็หันไป
เมียว
บอก
เฮ้ย
ความแล้ว
คอมเครื่องที่สามหน่อย
ยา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 ระเบิด
ไม่มึงแล้วทุกคนไม่ได้วิ่งมานะทุกคนแบบ
แต่ว่าคิดว่า
ตอนนี้
การ
หันใส่
ซื้อของแพง
อะไรหัว
กันว่า
มากพี่เองต้องซื้อตอนนี้
ความแล้ว
ก็แล้ว
โคตรพ่อคุณแม่ตอนนี้
แบบมีกัน
แมงมุม
ครับ
จัดการเลย
เด็ก
แมงมุม
พี่
ตัวแมงมุมเนี่ย
ด้วย
อะไรเนี่ย
แล้วก็เลยหันความแล้ววิ่งวิ่งกันไปหมดเลย
มองเห็นจริงมาก
เกี่ยวกันอ๋อ
ก็เลยบอกว่าต่อไปเขาแบบมีอ่ะ
รู้แล้วว่าทำไมมันเรียกว่าผีสิงเพราะว่าไอ้พวกซอมบี้พวกนี้มันอยู่ได้ไง
ก่อนนะต่อไปก่อน
หนูว่าไหร่เขาจะอัพ
ก็เลยบอก ว่า
ว่าไหร่พิซซ่าเขาจะอัปเดตให้แบบคลิปตรงนี้ที่นั่งเก้าอี้ได้
ใช่ผมก็อยากดูเหมือนกัน
ว่าย้ายไปบ้านอื่นเถอะบ้านนี้มัน
มันน่าจะโหลด mod ได้นะหนู
บ้านนี้พวกซอมบี้มันอยู่กันได้
ตัว mod แปลว่าตัวตัวใหม่ของ
ทุกคนทุกคนขอบคุณ
นี่ไงพวกมันอยู่กันได้เนี่ย
ใหม่
ขอบคุณหมดเลย
เราต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ไอ้ที่เขาถือถือไม้
ทุกคนทุกคนแบบ
สถาน
อะไรพวกนี้ได้อะที่เขาลง
happy
mod
เอาอีกวัน
หนูว่าไม่อยากก่อน
ต้องเรียนต่อ
เกี่ยวอยู่ตรงนี้นะ
กลับบ้านแล้ว บ้านนี้ไม่เอาหรอกพวกซอมบี้มันอยู่ได้
หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมา
มันคืออะไรอ่ะ
เริ่มถึง
กันได้ไปปะ
เดี๋ยวเป็นสัญญาบ้านเพราะบ้านเขาจะตกแต่งไม่ได้เลยหรือไง
มาทำคลิป คือหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปใน
เราขุดเอาพวกของมีค่าไป
มาอาทิตย์นึงคนติดตามผม
อ๋อใช่มีมีโอมีภูวินแล้วก็
รู้สึกว่าคนดูผมเริ่มลอยๆ
รู้จักของมีค่าเนี่ย
ใช่
ดีมาก ไม่รู้อ่ะสีใต้แค่ไม้อยู่
เดี๋ยวประมาณนะคะ
เล่นในเซิร์ฟนี้ก็เล่นมันดีเพราะพี่จะเล่นแบบ
ผักผม
ไม่โอเวอร์มากเล่นแบบปกติที่เขาเล่น
ปกติที่เขาเล่นกันไม่ได้ตาตามไปเองบางวิธีการคือคน
เด็กก็คุยปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่
อะไรวะ
มันยังอยู่เหรอ
อะไร
เอา ตกมาตาย
ไม่ได้ทุกคน
โง่ อุ้ยแสดงว่ามีอยู่
เดี๋ยวก่อน
โอ้
นี่นี่เอานี่ไปใส่มือที่สอง เอานี่
อืม
เออจะไปแล้วเหรอ
ใส่ไว้มือที่สองมันจะเวลาตายแล้วมันจะไม่ตาย
เกรงใจใช่อะไรกลัวแบบว่า
ใส่ไว้มือที่สองเออถ้าเวลาตายแล้วมันจะได้หนีชีวิต
กลัวจะแบบ ตอนนี้ก็คือทุกคนแท็ก
แต่ก่อนเขาลงรถอันนี้ได้ไหมเนี่ยแบบ
อืม
ถือของถือมีดได้สองอัน
ไปอยู่ ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยพี่หยงหนูได้ยินเสียง หนูได้ยินเสียง
มีอยู่ เราอยู่ไม่ได้แล้ววัน
มีนะ
นี่ไงพี่หยง
ซอมบี้
เอองั้นขอบคุณนะ ขอบคุณ
หาตัว
พี่เต้ไปหา
ตกใจหน้าใหญ่หันมาข้างหลัง
เขาทำได้ไง
ไม่ทำดี
แปะไป
โอเค
รถเกาะจะหมดแล้ว
ได้ครับ
ผมโทเทมอีกอันนึงเก็บ
ได้ปะ
พี่ยงซอมบี้
ตีมันดิ
อืม
ไม่ใช่มึงตายเลย ตายโง่
ได้ไปกินกัน
โดนซอมบี้ธรรมดาตีตาย
ไอ้แบงค์
เอานี่ไป
ไม่ดิ
เอาเนี่ยขวาใส่เต็มชาร์จ
ไม่รู้กูหิวแล้วกูก็เดิน
แต่มันจะพังแล้วแหละ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยตรงกลางตรงกลาง
เมื่อกี้ไอดีมันแจ้ง
ก็ตอบยาก็ดีอยู่
เราหมู่บ้านหมู่บ้านตรงนู้น
อ๋อ
กระโดดได้
ทำไมเขาไลค์กันสองคน
นี่เลยกระโดด
อุ้ยอะไรมา
เนี่ยผมจะย้ายได้ไหม
นี่เลย
ไม่โดน
ให้ดูพี่เฟียส อืม
ไม่นะช่วยด้วยครับ
ท้อ
เอาเอามา เอาขึ้น
อืม
หาย
ขอเปิด
ว่า
นีโอ
ไปแล้วจ้า
ไหน
ไปไหน
เดินกลับมาเอง
มันไม่อยู่
ที่ถึงบอสครับไม่ได้กินข้าว
ตรงไปตรงเนี้ยตรงไป
อาหาร
บอสครับสวัสดีครับ
ฝั่งนู้นตรงไปจนสุดเลยมันจะมีหมู่บ้านนั่นแหละหมู่บ้านนี้
เอ๊ะเห็นนีโอเปล่าผมบอส
ที่ต้องอ้อม
หนูจะหมดแล้วอาหาร
เพราะมาว่ายน้ำไม่ได้
สำเนียงที่อยากใส่หน้าแบบสำเนียง
หาเอาหมูเยอะแยะข้าวเอา
มึงอยากใส่ แต่ส่งตอนนี้ให้ไม่ได้พี่เตต้อง
อาหารต้องเยอะแยะ
พี่เตมีฟิลเตอร์อะไรบ้างไหม
ของเราห้า
อ๋อ
โทเทมนี่มันดีจริง
เป็นไงเจอหนู
นั่นต่อ
ขวาน วี พี ไม่สั่นหรอก
ฉันฉันอยากใส่ฟิลเตอร์มากโอเค
เฮ้ยสงสารสีหมูอ่ะ
ตัวนี้สิเสื้อในหมวก
อันนี้เหรอ
รอบเดียวเราได้จะตาย
มึงว่า work ไหม
มึงชอบรูป
อืม
มึงชอบรูปที่เป็น rose ที่กูแท็กไปปะกูชอบนะกูอยากเก็บไว้
โยมโยมยะ
ต้องเก็บรีบปล่อยปล่อยมันไป
เนี่ยแกะ เอาไปสร้างเตียงเตียงสามตัวครบเลย
จะไปบ้านสัตว์เลี้ยงนะวันไหนดี
แต่ไม่ต้องสร้างหรอกที่นู่นมีเตียง
โอ้โห
มีคนเดียวก็
โอ้
เตียงอยู่บ้านแล้ว
บอกว่าแล้วเพื่อนไม่ไหว
แต่ตอนนี้ขอตัดไม้ก่อนเลย
อันนี้
ก็ได้
หานีโอไม่เจออ่ะ
เอาแล้วครับ อย่าให้มันเล็กก็พอ
แต่นีโอมัน เป็นคนหัวไวมากไปฟังเพลงที่